สวัสดีครับพี่น้องครับช่องนครวงศาเสกครับดำเนินรายการโดยบ่าวขอดนครวงศาเสกครับพี่น้องครับ วันนี้ทีมงานศิลปินภูไทนะครับ มีงานเป็นมือที่สอง นะครับวันที่สอง นะครับ โอ้เป็นงานที่สองคือวันที่ <laughs> ของเดือนมีนาพี่น้องคือวันที่ สิบเก้าครับวันนี้นะครับโอ้ โดดๆจังได้ล่ำพี่น้องเนื่องจากสถานการณ์ล่ำบ่ได้ นะฮะตอนนี้กำลังตั้งเวทีครับ โอ้หลายอย่างหลายแนว ตอนนี้กำลังลงของครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผมโอ้ยแม่ตองพี่น้องแม่ตอง
จ้า
อันนี้แม่ยังนี่นะหันหลังอยู่นี่ โอ้สวัสดีครับผม โอ้ อันนี้เขาเรียนอยู่อั่นในวัดคืออยู่ไสนี่เรียนโรงเรียนบ่คืออยู่ไส
บ่แม่นค่ะอันตลาดค่ะเดินตลาด
เดินตลาดบ่
จ้า
งานอีหยังนี่
งานอัน เพิ่นบวชนาคจ้า
โอ้งานบวชงานบวชโอ
จ้า
้
งานอุปสมบทนะฮะ
คักคัก งานอุปสมบทครับ นี่พี่น้องนะครับเป็นงานมือที่สองของเดือนมีนา <laughs> คือวันที่สิบเก้า โดนๆเขาจังได้ล่ำ
ออกมาละนาย
โอ้ ออกมาแล้วเมื่อยเมื่อย เมื่อยอกเมื่อยใจ
เว้ามาละเมื่อยใจ
เอ้าเด็กน้อยคือบ่เคยเห็นกลุ่มนี่
อันเด็กน้อยนักเรียนตัวค่ะ
ท่านบ่
น้องๆมารายงานตัวนะจ้า
คือมาหาเงิน
เจ้
เพิ่นรับจอบ
หาเงินใส่
โอ้รับจอบ
ค่ะ จอบช่วงปิดเทอมค่ะ
โอ้ก็ปิดเทอมเนาะ โอ้พี่ตะพูดตะออแต่แท้ โอ้เสียดาย
อุ้ยเป็นตะออดตะแอะเด้อจ้าเป็นตะตักเป็นตะหายเด้อจ้า
เสียดายเกิดไว้พอด ไปสิพาพี่น้องเบิ่ง พี่น้อง โอ้เป็นไง สวัสดีครับสวัสดีครับผม โอ้โอ้เจ้าขึ้นได้อยู่เถียงหน้าใช่ไหม โอ้ฝนตกบ่เปียกเลยนี่ โอ้
ยังอ่ะกับห่างคือเจ้าของนี่แหละ
<laughs> ว้าวป้า
ทางผู้ชายนั่นล่ะ
โอ้แม่งาพี่น้องกำลังฟักไก่อยู่
ยังหน้ากับห่างคือเจ้าของนี่ล่ะพี่น้อง
เอาคือมีพี่น้องมาถ่ายกินแล้วนี่
มาแต่หลนมารับตอนรับตรงบ้าน
โอ้โอ้ยพ่อใหญ่หลอดตัวนั้น สวัสดีครับพ่อ โอ้ มาฮอดโดนแล้วบ่ เฮ้ยพ่อ
ฮอดปุ๊บก็กินปั๊บโลด
ที่
แม่นนั่งรถมานำกันอยู่บ่
เอากันนั่งมาน้ำกันละ
ถ้าถามคือคือคนนั้นเมื่อกี้รถมานำกันอยู่
เออ
เอาเขาทำสีเขาก็เฮ็ดเขาก็ต้องเว้าจังซี่ตัวเนาะ
ลงมาพร้อมกันอยู่แม่นบ่
คนยังเบิ่งดีติ
เออ
อ๋อ
เฮ็ดคือจังเฮาบ่ได้พ้อกันดนนี่แหม
เอาไม้สั่นคาดคาดเอาไม้สั่น
เฮ็ดจังได๋
เอาไหมเอาไหม
บ่เอาไม้บ่ทันแล้วล่ะ
เอาคอร์ดมึงว้าย
หยัง ไม่หยัง
มึงก็มาติ
พอก็มาฮอดมาหันแล้วจะมาฮอดดนแล้วบ่
ร่มได้บ่าแต่ว่าที่ห่อนตาย
บ่ฮ้อนดอกฝนสิตกมื้อแลงนี่ ครับบรรยากาศ อ่ารถผมก็มาฮอดแต่ว่าไม่ยังงามมาแต่เช้าพุ่นละ นะครับแล้วก็นั่งเตรียมกับข้าว งาน งานบุญบวชแม่นบ่แม่นี่
แม่น
บวชมืออื่นหรือบวชหยังฮะ
บวชทั้งเบิดนั่นน่ะ
ผู้เจ้าว่าว่าเบิ่งซอยน้ำหนักว่าหันโอ้ย มุด
เอาเขาเจ้าแห่แล้วบ่ แห่แล้ว โอ้ ครับงานที่สองของเดือนมีนาครับคือวันที่สิบเก้า <laughs> โดนโดนจังได้ล่ำครับ
เอออีหลีแหละมือแรก
โดนจังได้ล่ำบ่แม่นลืมความเว้าเบิดละติ นี่นะครับตัวนี้จะลงมาตอนนี้อาจารย์คอนไว้กำลังตั้งเวทีอยู่ อาจารย์คอนไว้ ครับสวัสดีครับผมโอ้ อาจารย์คอนไว้ นี่อาจารย์เก่งที่กำลังตั้งเวทีครับ ทางอาจารย์คอนไว้กำลังตั้งเวทีครับ งาน บุญบวชพะนาวาผมลงรถมาผมก็ถามเขาว่าบุญบวช แต่ว่าถามผมบ่ฮู้จักดอกมีหน้าที่คือ มาล่ำเท่านั้นได้ผมก็ได้ อืมครับ ชุ่มครับพี่น้อง เป็นไง ฮะ คักอยู่แดดมันร้อนบ่เนี่ย
แดดแดดแบบนี้ว่าเป็นแดดธรรมดาครับ แดดเป็นล่างครับ
แดดเป็นล่างจี <laughs> โอ้สวัสดีครับผม โอ้ ตอนนี้ทางอาจารย์เขาว่ากำลัง ลงตู้ครับพญาชุ่มกำลังลงตู้ นี่พี่น้องเล็กๆน้อยๆครับ พาพี่พาน้องมาเบิ่ง มื้อนี้เล่นอยู่ที่บ้านเมืองไผ่ครับ บ้านเมืองไผ่ อำเภอโอตำบลเมืองไผ่อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้อง นะครับ สอดแจ้งว่าสันว่า เขาเจ้าว่า ครับบรรยากาศ โอ้ยพาพี่น้องยังรอเบิ่งเล็กๆน้อยๆซื่อๆดอกพี่น้อง ผมลงรถมาผมกัด ลงมาทำคลิปให้พี่น้องเบิ่ง บ่ได้เฮ็ดคลิปโดนพี่น้องมันบ่มีงานนำ พี่น้อง กำลังตั้งเวทีครับ มื้อแลงเด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกัน
เสียหาบาทมันเมื่อยได้หนูก็ได้หิวได้หอนได้
ยังสิลงของแล้วบ่
บอจ้า
ว่าอยู่คือเดี๋ยวตะเวนแท้
ก็ว่าเสี่ยวเซเว่นอยู่จังหน่อย
เอ้ยคือผมสวยแท้หนู ฮะ สลวยแท้ โพดโพ นั่นอีกแป้ง พื้นที่ก็ กว้างขวางพี่น้อง เดี๋ยวผมถ่ายคลิปนี้แล้วผมว่าผมก็สิไปนอนวัดดอก นะฮะไปหาพี่น้องทั้งพอกินข้าวกินน้ำสักก่อนจังสินอน โอ้เอาวัดอยู่นี่ตัวนี้ โอ้บ่แม่นวัด หรือวัด บ่แม่นวัด เออ โอ้วัดอยู่พุ่นไกลๆพุ่น นี่นะพี่น้องนะครับบรรยากาศเล็กๆน้อยๆเก็บมาให้พี่ให้น้องเบิ่ง เป็นอยู่บ้านเมืองไผ่ครับตำบลเมืองไผ่อำเภอเสลภูมิจังหวัด ร้อยเอ็ดครับ งานที่สองของเดือนมีนา <laughs> งานแรกคือวันที่สามงานที่สองคือวันที่สิบเก้า นะครับเขายกเลิกเบิดพี่น้องก็เลยเป็นเดือนจังได้ออกมาลำก็เลยอัปเดตสถานการณ์ให้พี่น้องเบิ่งเล็กน้อย ครับ โอ้เป็นไดน้อโอ้ เอา ใครอยู่แดดบ่ฮ้อนเลย เออ นี่พี่น้องนะครับเก็บมาฝากเอาสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะมาข้าวเดียวแป๊บเดียว พอกันคลิปหน้านะครับอย่าลืมติดตามผมให้กำลังใจและพี่น้องเด้อ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ